ลุงแหลมมาส่งมอบของรางวัลให้กับผู้โชคดีครับพี่เอวสันต์สวัสดีครับพี่ เป็นผู้โชคดีรายเดือนจากการสั่งซื้อสินค้าในไลฟ์สดครับ เป็นการโชคดีรายเดือน รายวันโชคดีไปแล้ว วันนี้มาโชคดีรายเดือน ได้ของหนึ่งลังพี่เอเลือกเอาเป็น ไอดินซอยสองแกลลอน แล้วก็เป็น บี หนึ่ง สองแกลลอน ดีใจไหมพี่
ดีใจครับผม
รายวันโชคดีไปแล้วนะ เพราะว่าซื้อในไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเจอถ้ามีเวลาดูก็สั่งซื้อตลอดครับ
ครับ ดีใจไหมพี่
ใจ
ถามจริงๆของดีไหม บอกบอกพี่น้องหน่อยของดีไหม
ดีครับใช้ดีครับ
อ่าใช้ดี
ครับผม
ที่ใช้ส่วนใหญ่คือใช้ตัวไหนบ้างอุ้มดินอุ้มน้ำอุ้มราก
ใช่
บวก
เริ่มเลนเลยครับ
บวกคุมเลน
ใช่
เพราะของเรามีนาดินเสียอยู่ด้วย
ใช่
ครับพี่เอเป็นคนรับจ้างกรีดยานาแล้ววันนี้เจอตัวด้วย ปกติไม่ค่อยเจอหรอก
ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยว่างครับ
ครับใช้ดีนะพี่นะ
ใช้ดีครับก็สั่งตลอดครับ
แต่ว่าสั่งในไลฟ์สดไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ใช่
แต่ว่ารายวันโชคดี รายเดือนโชคดี อยากโชคดีเหมือนพี่เอนะครับพี่พี่น้องซื้อในเพจซื้ออยู่แล้ว ซื้อกับลุงแหลมซื้ออยู่แล้ว แต่อยากให้ซื้อในไลฟ์สด เราไลฟ์สดทุกวันอังคาร และวันศุกร์เวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง มีรุ่นแรกแจกแถมด้วย และก็มีชิงโชครายวันด้วย และก็มีชิงโชครายเดือนด้วย เพราะว่ารายชื่อในแต่ละครั้งที่เราไลฟ์สดเนี่ย เราเก็บไว้ แล้วก็มาชิงโชครายเดือน และท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนพี่เอ หนึ่งลังไปเลยดีใจนะพี่นะ
ครับผม
แจกจริงไหม
แจกจริงครับผม
ชัวร์
ตัวตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
<laughs> อ้าวขอบคุณมากนะครับพี่ไลฟ์ไว้เจอกันในไลฟ์สดนะพี่นะ และไปซื้อในไลฟ์สดครับ ขอบคุณมากครับพี่เอครับ
ครับ